สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้โบจะพาทุกคนนะคะ มาชมโครงการรวยสิริเฮ้าส์ของเรากันค่ะ โครงการของเรานะคะ ตั้งอยู่ตำบลบ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยอง โครงการของเรานะคะรายล้อมไปด้วยธรรมชาติ อยู่ในทำเลที่เป็นชุมชน ใกล้โรงงานโกลเฮเพียง 2 กิโลเมตรเท่านั้น เดี๋ยวเราจะพาไปชมโครงการของเรากันเลยนะคะ โครงการของเราถนนกว้างถึง 6 เมตรทำให้โครงการของเราดูกว้างขวางมาก รถขับสวนกันไปมาได้สะดวกสบายเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมตัวบ้านกันเลยนะคะ บ้านเดี่ยวรวยสิริเฮ้าส์บ้านนาอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ ที่นี่จะเป็นบ้านเดี่ยวทรงปั้นหยา เป็นทรงมาตรฐาน ไม่ว่ากี่สิบปี บ้านทรงแบบนี้นะคะ เราจะดูกี่ครั้งก็ไม่เบื่อ แต่ละแปลงของเรานะคะ สร้างบนที่ดิน 61-90 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยจะอยู่ที่ 110 ตารางเมตร มาพร้อมกับฟังก์ชัน 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าบ้านนะคะ เทอร์เรสที่เราให้ก็ค่อนข้างกว้างขวางมากเลยค่ะ ประตูก็จะเป็นบานสไลด์ค่ะ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับ living area หรือห้องนั่งเล่นนั่นเอง ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนที่สำหรับวางทีวี ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนสำหรับวางโซฟา หรือว่าลูกค้าบางคนก็จะทำเป็นที่ทำงานก็ได้ค่ะ ความสูงของ ceiling นะคะ จากพื้นถึงเพดานจะอยู่ที่ 3 เมตรเลยค่ะ และในส่วนของฝ้านะคะ เราทำเป็นฝ้าแปดเหลี่ยม ตามหลักฮวงจุ้ย และไฟสามารถเล่นได้ถึง 3 step และกระเบื้องของเรานะคะ เราใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้ปูให้ทั้งหลังเลยค่ะทำให้บ้านดูสะอาดสวยงามและโปร่งโล่งค่ะ ถัดเข้ามานะคะก็จะเป็นในส่วนของ Dining Room ค่ะ ในส่วนของห้องครัวนะคะ ทางโครงการของเราจัดให้เป็นแบบครัวไทยค่ะ แยกความเป็นสัดส่วนกับตัวบ้านนะคะ ห้องครัวก็จะอยู่ด้านหลังบ้านนะคะ เราเทพื้นนะคะในส่วนของครัวนะคะ ให้เต็มพื้นที่เลย แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมไว้ให้เลยค่ะ ในส่วนนี้ลูกค้าสามารถ built-in หรือว่าต่อชั้นทำหลังคาเพิ่มออกมาได้เองเลยค่ะ ส่วนของมุมบ้านเราก็จะมีปลั๊กไฟเป็นโซนซักล้างให้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของฝั่งนี้เราก็จะเตรียมแท้งน้ำและปั๊มน้ำไว้ให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาดูในส่วนของห้องนอนกันบ้างนะคะ ด้านนี้เลยค่ะ เริ่มที่ Master Bedroom กันเลยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีขนาดกว้างและโปร่งมาก ลูกค้าสามารถ built-in ได้ตามใจชอบเลยค่ะ เราจะให้หน้าต่างที่มีขนาดสูงโปร่งนะคะ ลูกค้าสามารถออกไปชมสวนด้านนอกของเราได้ค่ะ และทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของห้องน้ำภายในห้อง Master Bedroom ค่ะ จะเห็นได้ว่าโครงการของเราใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโตลายหินอ่อนนะคะ ลายหินอ่อนเนี่ยจะให้ความหรูหรา luxury มากๆ แล้วก็ตัดด้วยลายขีบทองเพิ่มลูกเล่นขึ้นมาอีกนิดนึง ในส่วนของสุขภัณฑ์เราก็ใช้เป็นของกะลัดนะคะ ส่วนของฝักบัวเราก็ให้เป็นแบบ rain shower แล้วเราก็มี top ขึ้นมาอีกนิดนึง ให้ลูกค้าสำหรับวางสบู่ ยาสระผมครีมนวดด้วยค่ะ มาดูอีก 2 ห้องนอนนะคะ ห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ ทั้ง 2 ห้องนี้ก็จะมีขนาดเท่ากันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอนที่ 2 กันก่อนเลยนะคะ ในส่วนของห้องนอนที่ 2 นะคะ ก็จะอยู่ในโซนหน้าบ้านเหมือนกัน ห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างที่สูงโปร่ง ลูกค้าสามารถเปิดไปชมสวนหน้าบ้านที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีพื้นที่ขนาดใหญ่ที่ลูกค้าสามารถใส่เตียงขนาด queen size หรือขนาด 5 ฟุตได้แบบสบายๆ ฝั่งนู้นก็จะเป็นที่วางทีวี ฝั่งนี้ลูกค้าก็สามารถ built-in เป็นชั้นวางของได้ด้วยค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องนอนที่ 3 ค่ะ ห้องนี้นะคะลูกค้าสามารถตกแต่งเป็นห้องนอน หรือว่าจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องทำงานได้ด้วยค่ะ ห้องนี้ก็จะมีพื้นที่ขนาดเท่ากันกับห้องที่ 2 เลยค่ะ และยังมีห้องน้ำส่วนกลางอีกห้องนึงนะคะ ที่ให้ความสะดวกสบายสำหรับห้องนอนที่ 2 และห้องนอนที่ 3 ค่ะ สำหรับห้องนี้นะคะ เราตกแต่งเป็นแนวโมเดิร์นมินิมอลใช้กระเบื้องเป็นสีขาวจะทำให้ห้องน้ำดูกว้างโปร่ง ส่วนสุขภัณฑ์ของเราเราให้เป็นของกระลัด แล้วก็จะมีฝักบัว แล้วก็จะมี top วางของสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าด้วยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ต้องการเข้ามาชมบ้านตัวอย่างของโครงการของเรานะคะ เส้นทางการเดินทางมาก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ โดยเดินทางเข้ามาทางแยกโพทองนะคะ เข้ามาทางบ้านนา ผ่านวัดบ้านนา ผ่านโรงงานโกเฮ ถึงร้านบ้านนาวงกบ ซอยอยู่ตรงข้ามร้านบ้านนาวงกบ ขับเข้ามาประมาณ 1.4 กิโลเมตร ถึงคลองชลประทาน ก็จะเห็นโครงการของเราอยู่ทางขวามือแล้วล่ะค่ะ และยังมีโปรพิเศษจากธนาคารธอส.อีกนะคะสำหรับทุกท่านที่กำลังมองหาบ้าน ตอนนี้ธนาคารนะคะมีโปรพิเศษ กู้ 2 ล้านผ่อนเพียง 6,000 บาทเท่านั้น นานสูงสุดถึง 40 ปีเลยค่ะสำหรับพนักงานบริษัทและข้าราชการนะคะ ที่นี่โครงการของเราเป็นโครงการที่สงบร่มรื่นเหมาะกับการพักผ่อน ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน สามารถติดต่อเข้ามาชมโครงการของเราได้ที่โครงการเลย หรือติดต่อไปที่เพจบ้านเดี่ยวรวยสิริเฮ้าส์ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ และแอดไลน์ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยค่ะ และขอฝากอีกหนึ่งทำเลค่ะ โครงการของเรามีอีกหนึ่งทำเลอยู่ใกล้กับปั๊มปตท.หนองน้ำขุ่นเพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ